พุธกลางคืนได้ไพ่ Lover มีเสน่ห์น่ารัก แต่งตัวเก่งนะจ๊ะช่วงนี้เนาะ เออไพ่ดี อ่ะ ระวัง ระวังเรื่องชาวบ้าน ระวังเรื่องเก่า ระวังคำพูดคน จะมีคนทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อย happy จะมี feel น้อยอกน้อยใจคนอื่น หรือคนอื่นแอบน้อยใจเราคอมเมนต์เราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะ ต่อให้ทำเพราะความจิตใจดีทำเพราะหวังดีก็เถอะ มีคนจ้องอยู่นะคะ เผลอๆมีคนแช่งเราด้วย บ่นขมุบขมิบ แต่บางคนส่งข้อความมาว่าเราเลยแบบตรงๆเนาะเศร้าใจพี่กรณ์ทั้งๆที่เราหวังดี นะ ประตูวันที่สิบห้าปิด สิบหกเปิด ตำแหน่งแฟนประตูปิดนะ มันก็ไม่ได้ปิดแบบรุนแรงหรอกเหมือนช่วงนี้แฟนหรือคนที่เรารักเนี่ยเขาจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อน หรือเขาจะสนใจเรื่องเขามากจนบางทีเราอาจจะรู้สึกน้อยใจเขาก็ได้ ฐานดวงดีคุณเป็นคนน่ารักบริวารลูกเต้าดี มีดวงได้เจอเพื่อนเก่าๆ เออเจอแล้วเจออีกนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเจอสัปดาห์นี้มีดวงเจออีก เป็นจังหวะดีในเรื่องของการขยับขยายตลาด ค้าขายแดนไกล ค้าขายออนไลน์ กำลังเป็นไปได้สวยนะคะ ลุยเลยนะ ช่วงนี้ feel งานกำลังมา เหมือนไฟมันจะฮึกเหิม ขอให้ไฟติดตลอดในเรื่องของงานนะจ๊ะ เออ นะ <laughs> ใจไม่ค่อยยังโอเคอยู่นะ โอ้ ตายแล้ว แต่ว่าพอมีไพ่ราชินีจันทร์ตามด้วยไพ่ The Moon มาเนี่ย ทำตามอารมณ์หรือเปล่าจ๊ะ สัปดาห์นี้อารมณ์จะอ่อนไหว ปัญหาเรื่องของอื่น คนอื่น คนอื่น เรื่องของคนอื่น หรือคนอื่นจะทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจเสียใจผิดหวังร้องไห้เลยนะ บางคนเนี่ยนะคะ เนาะ มันตกตำแหน่งบ้านด้วย บางทีก็น้อยใจแฟน บางทีก็น้อยใจลูก หรือบางทีก็น้อยใจเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดกัน นะจ๊ะ อุ้ยไพ่รับทรัพย์มารอจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไพ่ให้ดู มันมีไพ่อยู่สามใบที่บ่งบอกว่าเป็นจังหวะดีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องค้าขาย หรือเงินฟุกๆเข้ามา วันที่ไม่ค่อยดี สิบห้า สิบแปด สิบเก้า ตำแหน่งบ้านไม่ค่อยดี มีปัญหาเรื่องน้ำ มีปัญหาเรื่องไฟ มีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือเปล่า ตู้เย็นดูให้ดี เหมือนจะมีของเน่า ซิงค์น้ำ จานกินแล้วล้างไหม ล้างนะ สัปดาห์นี้ไม่ควรมีอะไรเน่าเสีย มันจะส่งผลทำให้ฮวงจุ้ยบ้านมีปัญหา ยกเว้นถ้ามีเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยดี แล้วก็ทำใจหรือใจเย็นๆสักนิดนึง งานโอเค เงินโอเค นะจ๊ะ โชคไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะ อ่ะ นะคะ สุขภาพก่อน สุขภาพจะมีปัญหาเรื่องของคู่ในร่างกาย จะมีปัญหาเรื่องหัวเข่า จะมีปัญหาเรื่อง เจ็บจี๊ดจี๊ด เจ็บเสียดเสียดอะ บางทีเสียดที่ซี่โครง เสียดวิววิวที่หัวใจที่หน้าอก ดูแลสุขภาพนิดนึงนะจ๊ะ แต่รวมๆยังถือว่าแข็งแรงดีอยู่เนาะ ยกเว้นใครที่เป็นเยอะช่วงนี้อาการก็อาจจะกำเริบ แต่บางคนจะไม่สบายใจเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัว ระบบเลือดก็เหมือนจะมีปัญหาด้วยนะจ๊ะ เนาะ ถ้าแข็งแรงดีไม่เป็นอะไรเยอะ บางทีมันเป็นไปตามวัยด้วยนะ เด็กๆหลายๆคนมันยังแข็งแรงอยู่อะ แต่อย่างเบาบางทีประจำเดือนจะมาผิดก็ปกติ เป็นหวัดเป็นไอน้ำมูก น้ำหูน้ำตาไหล นะคะหรือบริวารลูกเต้าคนที่บ้านป่วยเนาะ นะคะมาต่อเรื่องงานเนี่ยที่พี่หวานบอกเลยอ่ะไพ่ใบนี้ติดไพ่ใบนี้ก่อน สามเหรียญติดหนึ่งเหรียญนะไพ่เหรียญมีกี่ใบเก้าเหรียญแป๊บหนึ่งนะ โอ้ตายแล้วแต่มันจ่ายเยอะเนาะ อ๋อไม่ใช่สี่สิบห้า ถูกมาเยอะจ่ายเยอะระวังจะถูกเอาเปรียบถูกหลอกในเรื่องของเงินเงินทองทองบางคนบอกว่าหนูไม่เคยถูกหลอกหรอกค่ะแต่หนู เต็มใจให้เขาหลอก คำว่าหลอกเนี่ยบางทีไปกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนเนียนๆไม่จ่ายเราจ่ายเธอจ่ายเถอะอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าโดนเอาเปรียบหรือพูดให้เรารู้สึกเสียใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละ นะคะสัปดาห์นี้สามเหรียญติดไพ่หนึ่งเหรียญเป็นจังหวะดีเรื่องของค้าขายใครที่เป็นช่างฝีมือ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองในการทำงานหรือขยันตั้งใจนักขายทุกกรณีนี้เด่นนะเออนะคะบางคนไม่ขายแฟนขายแต่เราเป็นคนทำ นั่งปั่นงานมือหงิกเลยจ้ะเพราะฉะนั้นขยันลุยเลยโดยเฉพาะใครที่ทำออนไลน์แต่ถ้าใครไม่ได้ทำออนไลน์เปิดร้านส่วนตัวพยายามทำป้ายโฆษณาหรือทำให้คนเห็นเยอะๆนะเป็นจังหวะดีเนาะ เออนะคะ ไพ่ใบนี้อีกอันนี้ก็ไพ่หมายเลขสามเหมือนกันแต่เป็นสามไม้เท้า ตกใบที่หก กับใบที่สิบ ช่วงนี้เป็นจังหวะดีของคุณนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานสองสามอย่างทำงานคู่กับงานประจำหรือมีอาชีพเสริมทำงานหลายอย่างนี่เงินเข้าเยอะ สามไม้เท้าติดกับไพ่หนึ่งเหรียญ เป็นจังหวะดีถ้าตกงานมีโอกาสที่คุณจะได้งานที่ดีได้เงินเยอะถ้าไม่ตกงานปั้นงานขยายงานเป็นจังหวะดีรับทรัพย์จะมีตลาดใหม่ๆเข้ามาแบบที่ไม่คิดว่าจะขายได้ดีแต่ขายได้ดี เพราะฉะนั้นขยายตลาดขยายแพลตฟอร์มทำซะ คนที่กำลังจะสร้างตัวจะมี feel ที่จะโดนเตะตัดขาทั้งๆที่ดวงดีดวงไปได้ไกลแต่เจอคนมาพูดนู่นพูดนี่นิดหน่อยแล้วไขว้เขวไม่ทำต่อเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรอยู่ต้องลุยนะจ๊ะมีเป้าหมายเนาะเพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ไพ่ Lover นี่มีเสน่ห์ เป็นคนน่ารักด้วยนะคะเนาะอย่าไปยุ่งเรื่องของใครอย่าไปคาดหวังให้ใครมาเห็นความดีของเราด้วยต่อให้เราจะดีแค่ไหนก็ตามเพราะไม่งั้นน้ำตามันจะตกในเหมือนสองใบนี้นะคะผู้หญิงคนนึงจะทำให้คุณรู้สึกน้อยๆแล้วแถมไปรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้มาอย่าไปฟังดีที่สุดเนาะ นะคะตำแหน่งงานถือว่าโอเคเนาะคนที่ทำงานประจำนะคะอาจจะมีกฎระเบียบในเรื่องของการทำงานแต่กฎระเบียบเรื่องงานเนี่ยจะทำให้คุณรู้จักเป้าหมายและได้เงินที่เพิ่มขึ้นด้วยมีโอกาสได้ปรับตำแหน่งหรือเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะนะเรื่องเงินเรื่องทองก็ดีด้วยเหมือนกันบางคนมีคนอุปถัมภ์บางคนก็เหมือนน้ำซึมบ่อทรายมีเงินเก่ามีเงินเดิมๆหรือว่าจังหวะช่วงนี้เป็นจังหวะดีค้าขายดีเงินเข้าจ้ะ รับทรัพย์ อ่ะอันนี้เป็นเงินแบบฟุกๆเงินแบบไหนขอให้คุณรับไปขอให้โชคดีนะจ๊ะ มาต่อจ้ะเรื่องความรักล่ะ ตำแหน่งแฟน ถ้าใครมีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักที่ไม่ชัดเจนเหนื่อยหัวใจหน่อย แต่คุณจะได้ของขวัญของที่ถูกใจจากแฟนไม่รู้เป็นค่าปิดปากที่ทำให้เรานอยหรือเปล่า นะคะ คนโสดมีโอกาสที่คุณจะพบรักแดนไกล จะพบรักสายเปย์มีคนที่แบบ สายเปย์อะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีดูเปย์พาเราไปเที่ยวไปกินของอร่อยแฮปปี้มีความสุข คนที่เป็นคู่อยู่กันมานานถนอมกันน้ำใจกันสักนิดนึงหรืออย่าคิดเยอะ เพราะมี feel ที่คุณจะน้อยอกน้อยใจแฟนนะจ๊ะ อ่ะเนาะสู้ๆจ้ะ คนที่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่แดนไกลห่างกันเพราะเรื่องงานพี่หวานก็ยังมองว่าครอบครัวยังเป็นครอบครัวอยู่นะอืมนะคะสู้ๆนะใครกำลังจะซ่อมบ้านต่อเติมบ้านซ่อมตรงนั้นซ่อมตรงนี้ค่อยๆทำค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ทำตามกำลังเงินนะคะ เนาะมาต่อจ้ะ สีเสริมดวงสัปดาห์นี้ นะใส่สีส้มชมพูจ้ะ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้หลอดไฟที่บ้านเสียไหมไปเปลี่ยนซะถ้าหลอดไฟไม่เสียขัดโคมไฟสักหน่อยให้ไฟสว่างสดใส นะคะน้ำรั่วน้ำซึมไหม ถ้ารั่วซึมแก้ไขซะซ่อมซะ เตาไฟห้องน้ำขัดปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาด เสริมฮวงจุ้ยบ้านจ้ะ เนาะ ช่วงนี้จะมีฝันแปลกๆด้วยนะคะตัวเอง เออเวลาไพ่ร้ายๆมาประกอบกันเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ บางคนจะมีฟิลลมเพลมพัดหรือรู้สึกเหมือนใครมาแช่งหวังว่าคุณจะไม่ไปแช่งใครนะถ้าเป็นอย่างนั้นเนาะค่ำๆมืดๆนะคะ อย่าทักอย่าตอบหรือถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีลมเพลมพัดแนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระแบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทางให้เจ้ากรรมนายเวรเสริมดวงหรือนะคะ หาน้ำมนต์มาอาบ ก็ได้ทุกๆวันสามวันเจ็ดวัน ไปวัดที่ไหนบางทีหลายๆคนไปวัดจะชอบเอาน้ำมนต์ใส่ขวดมาเนาะเราเอามาเก็บเอาไว้ที่บ้านขึ้นขึ้นหิ้งไว้หลายๆวัดแล้วก็เอาน้ำมาผสมกันทุกวัดนะคะแล้วก็ ก่อนอาบก็เอามงกุฎพระพุทธเจ้าก็ได้นะคะเนาะไปเสิร์ชดูในเน็ตก็ได้ตั้งนะโมสามจบสามจบเอาน้ำผสมกันหลายๆวัดแล้วก็ผสมกับน้ำเปล่าหรือในโอ่งในอ่างก็ได้นะคะนะก็ตั้งนะโมสามจบแล้วท่องอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิเอาสักเก้าจบเป็นมงกุฎหน้าหลังซ้ายขวาเฉียงบนเฉียงนี้เฉียงซ้ายเฉียงขวาและอันข้างบนดึงมาครอบตัวเราแล้วอาบนะคะเออแก้ได้ตามความเชื่อแต่ต้องใช้เวลาหลายรอบหน่อยแต่บางคนก็มีความเชื่อว่าถ้าจะแก้ของอะไรของบางทีก็เอาน้ำมะพร้าวก็ได้เพราะเขาเชื่อว่าเป็นน้ำมะพร้าวเป็นน้ำจากสวรรค์เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะคะเอาลงมาตัดขึ้นหิ้ง สวดอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็ได้นะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็ลาลงมากินนะจ๊ะได้ด้วยเหมือนกันเนาะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อหรือว่าจะไปอาบน้ำมนต์ธรณีสารก็ได้ มีที่วัดลาดขามนะคะเนาะลองเสิร์ชดูในเน็ตนะหลวงพ่อเพลินหรือเปล่าเนาะพี่หวานก็เคยไปอาบเหมือนกันนานแล้วนะจ๊ะอ่ะลองดูเนาะ แก้เคล็ดแก้คุณค่ะใสแก้เสนียดจันไรหรือแบบว่าช่วงนี้รู้สึกว่าดวงไม่ดีก็ทำให้สบายใจได้ อ่ะปกติไม่พูดเรื่องนี้นะ <laughs> มีความเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะมาต่อนะเลขของคุณเนาะนะคะโชคไม่ค่อยเด่นนะคะตัวเองในนี้มันขึ้นมาเลยว่าซื้อสามตัว ผิดหวังสองตัว อาจจะออกก็ได้ตัวหนึ่ง อย่าเล่นเยอะจ้ะ นะคะ เนาะ สื่อนำโชคมาจากเลขของความฝันนะหรือวิญญาณทั้งหลายอะถ้าใครฝันเห็นผีฝันเห็นวิญญาณเขามาบอกเลขอะไรเงี้ยลองจดเอาไว้หน่อยก็ได้ไม่ค่อยเด่นวันที่ดีวันที่ดีมีวันที่สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันอื่นไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จะเป็นวันน้อยๆแต่ถ้าจะไปทำสวยจะไป สวดมนต์ไหว้พระถือศีลนะคะหรือไปทำบุญเนี่ย วันดีๆหรือวันไม่ดีไปได้ทุกวันจ้ะ นะคะเลขของคุณคือหกสามห้าจ้ะ หกสามห้า